ถ้าชนะ Squid Game ที่ประเทศไทยจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่กันครับ กลับมาพบกับสร้างเสริมประสบการณ์ภาษีกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 ที่เราจะมาคุยถึงเรื่องซีรีส์และเรื่องภาษีว่ามันมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไงครับ ซีรีส์ที่กำลังดังตอนนี้ชื่อว่า Squid Game ครับ เป็นเกมที่ชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง 45,600 ล้านวอน โจทย์ของเรื่องนี้ครับเราจะมาคุยกันง่ายๆว่าถ้าเกิดมีการแข่งขันที่ประเทศไทยนะ ชนะได้รางวัลที่ประเทศไทย เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาจริงๆ จะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ เรามาลองคำนวณกันครับ ตอนแรกนะฮะเริ่มต้นก่อนเนี่ยจาก Squid Game นะครับเขาก็มีการแข่งขันชิงเงินรางวัลเนอะในช็อตหนึ่งของเกมเนี่ยมันก็จะมีช็อตที่แบบผู้เล่นทุกคนเงยหน้าขึ้นไปมองกระปุกออมสินรูปหมูขนาดใหญ่มองขึ้นไปบนฟ้าปึ้มแล้วหลังจากนั้นก็จะมีเงินไหลลงมาในกระปุกปุ๊บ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 แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดชนะเนี่ยจะได้เงินรางวัลทั้งหมด 45,600 ล้านวอนโคตรเยอะเลยในช็อตนั้นนะคนก็จะแบบโหเงินเยอะมากๆเลยอยากได้ ตีเป็นเงินไทยก่อนครับว่าถ้ามาเป็นประเทศไทยเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ 1,290 ล้านบาท แต่ผมดีดให้เป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆนะคือ 1,300 ล้านบาทกันไปเลย ประเทศไทยทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้ว สมมุติมาแข่งที่ไทยฮะเอาไปเลย 1,300 ล้านบาท ตีจากเงินวอนมาเป็นเงินไทยก่อนใครก็ตามแข่งแล้วชนะเนี่ยเงินรางวัลทั้งหมดที่จะได้เมื่อกี้มันก็จะเป็นของเราใช่ไหมแต่ว่ากฎหมายไทยครับเวลาแข่งขันชิงโชค หรือประกวดอะไรก็ตามคุณชนะเนี่ยคุณจะถูกหักภาษีนะที่จ่ายก่อนเลย 5% เมื่อกี้นะ 1,300 ล้านบาทเนี่ยคุณก็จะถูกหักภาษีไปทั้งหมด 5% เท่ากับ 65 ล้านบาทหายไปละ 5% เขาก็หักไปส่งสรรพากรก่อน คุณก็รับเงินส่วนที่เหลือ อันนี้ก็เอา 1,300 ลบด้วย 65 ล้านก็อยู่ที่ 1,235 ล้านบาท ได้เงินเน็ตๆกลับมา หลายคนก็จะคิดว่าโอ้หัก 5% ก็คุ้มน่าจะจบใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นกฎหมายไทยเนี่ยหักเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่จบนะหักแล้วเนี่ยยังมีหน้าที่เอาไปยื่นภาษีด้วย ที่บอกว่าหักไม่จบนะครับรายได้เมื่อกี้ 1,300 ล้านบาทนะเราต้องเอาไปยื่นภาษีด้วย ซึ่งการยื่นภาษีก็คือคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามปกติ พอเราเอามายื่นภาษีเนี่ยมันก็จะมีรายได้ครับเท่ากับ 1,300 ล้านบาท หักด้วยค่าใช้จ่าย ต้องเล่าแบบนี้ก่อนว่ารายได้หรือเงินได้ที่ได้มาจากประเภทนี้เนี่ยเขาจะถือว่าเป็นเงินได้ประเภทที่ 8 ตามกฎหมาย หักค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาให้หักตามจริง ไม่สามารถหักเหมาได้ ดังนั้นถ้าหักตามจริงต้องมีต้นทุนมา แต่ต้นทุนอ่ะมันคิดเป็นเงินไม่ได้ถูกไหมเวลาไปแข่งเวลาไปประกวดไปชนะอะไรพวกนี้โดยทั่วไปมันจะไม่มีต้นทุนที่เป็นตัวเงินชัดเจน ดังนั้นมันวัดอะไรไม่ได้ ก็เลยสมมุติว่าหักไม่ได้เลยสักบาท 1,300 ล้านมาเน็ตๆหักค่าใช้จ่ายไม่ได้สักบาท ยังไม่ได้วางแผนภาษีอะไรเลยนะ สมมุตินะ ก็จะหักค่าลดหย่อนได้ตัวเดียวครับ เรียกว่าค่าลดหย่อนส่วนตัวจำนวน 60,000 บาท ออกมาเป็นครับเงินได้สุทธิเอารายได้หักค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อนออกมาเท่ากับ 1,299 ล้าน9แสน40,000 บาท โอ้โคตรยากเลย ซึ่งไอ้ตัวเลขเนี้ยถ้ามาคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนอะอัตราภาษีเนี่ยตั้งแต่ยกเว้นไปจนถึง 35% เนี่ยจะได้ภาษีออกมาเท่ากับ 454 ล้าน4แสน94,000 บาท เงินภาษีตรงเนี้ยที่เสียเนี่ยโคตรเยอะเลย และยังไม่พอฮะเมื่อกี้เราบอกว่ามันมีการหักภาษีนะที่จ่ายไว้ใช่ไหมครับที่หักไว้เนี่ยอยู่ที่ 65 ล้าน ดังนั้นเมื่อเอาไปยื่นภาษีเนี่ยจะต้องจ่ายเพิ่มอยู่ที่ 389 ล้าน 494,000 บาทนี่คือตัวเลขที่ต้องจ่ายเพิ่มโดยสรุปคืออะไรนะครับเมื่อกี้ 1,300 ล้านที่ได้มาเสียภาษีไปทั้งหมด454 ล้านปัดขึ้นไปเลยเป็น455 ล้านดังนั้นเสียภาษีเนี่ยน่าจะประมาณนะ1ใน 3เลยนะโดนไปกับภาษีหมดแล้วเรียบร้อยทีนี้มาดูว่าเงินมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับจากเมื่อกี้ 1,300 ล้านหักด้วยภาษีที่บอกไปเนี่ยจะเหลือเงินทั้งหมด845 ล้าน 506,000 บาทซึ่งก็ถือว่าเยอะอยู่นะแต่ถ้าไปเทียบกับคนที่แข่งชนะได้มา 1,300 ล้านแล้วโดนภาษีไป400กว่าล้านเนี่ยโคตรเสียดายเงินเลยเหมือนกันนะฮะแต่ว่านี่คือกฎหมายประเทศเราให้เอามายื่นภาษีด้วยสำหรับเงินรางวัลที่ได้ทีนี้สรุปก่อนว่าเงินได้ทั้งหมดนี้ในเรื่องของภาษีเราเรียนรู้อะไรนะครับอันดับแรกครับเงินได้จากการแข่งขันชิงโชคชิงรางวัลเนี่ยจะถือว่าเป็นเงินได้ประเภทที่ 8 ตามกฎหมายซึ่งจะต้องถูกหักหน้าที่จ่ายไว้ 5% ทันทีที่รับเงินแต่ถูกหักแล้วครับยังไม่จบนะครับต้องเอามายื่นคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยโดยจะต้องเอามายื่นภาษีเนี่ยคำนวณตามที่วิธีเมื่อกี้บอกเลยพอคำนวณเสร็จครับต้องเสียภาษีเท่าไหร่ก็ให้เอาภาษีที่ถูกหักไว้ 5% เมื่อกี้มาหักออกแล้วก็จ่ายส่วนเพิ่มไปโดยรวมๆแล้วเนี่ยจากเคสเมื่อกี้จะเห็นว่าเสียภาษีถึง1ใน 3 เพราะว่ารางวัลที่ได้มันเป็นจำนวนเยอะการหักค่าใช้จ่ายของเงินรางวัลเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยให้หักเพราะว่ามันไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้นเท่าไหร่ดังนั้นมันก็มักจะเป็นศูนย์หรือว่าค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้นมันก็อาจจะน้อยมากจนแบบไม่สามารถวัดได้ก็ปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยหักกันนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแต่ทีนี้หลายคนก็จะพูดว่าเฮ้ยจริงเหรอวะพี่หนอมไม่เคยเห็นว่ากฎหมายเขาจะมีบังคับเลยไม่เคยเห็นว่าเคสนี้มันจะเกิดขึ้นเลยแล้วไอเนี่ยมันเป็นเงินผิดกฎหมายมันต้องมาเสียภาษีหรือเปล่าอ่ะเรามาดูทีละประเด็นประเด็นแรกดูตรงนี้ก่อนนะครับมันมีเคสหนึ่งเกิดขึ้นนะครับรางวัลในประเทศไทยแล้วก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยเพราะว่าผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยเป็นเด็กมันเป็นรางวัลจากการตั้งชื่อแพนด้าก็คือพอเขาได้รางวัลเนี่ยเขาถูกหักภาษีไว้ถูกไหมแล้วเขาคิดว่ามันจบเขาไม่ยื่นภาษีสุดท้ายเจออะไรรู้ไหมเจอสรรพากรไปตามเนี่ยสรรพากรก็มีออกข่าวนะว่าเนี่ยรางวัลที่ได้ถือเป็นเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 แล้วก็ถูกหักไว้แล้วก็ยังมีหน้าที่ต้องเอามายื่นภาษีแล้วก็คำนวณภาษีอีกฉะนั้นในเคสพวกนี้จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาตลอดแล้วก็มันเป็นหลักของกฎหมายบ้านเราที่เขาจะไปตามเรียกเก็บจากผู้ที่ได้เงินรางวัลมีประเด็นหนึ่งที่ค้างไว้คือเรื่องของเงินได้ผิดกฎหมายต้องเสียภาษีหรือเปล่ามีคำพิพากษาฎีกาบอกครับว่า 10701/255 ปี 55 ออกมาบอกว่ามีเงินได้จากการพนันนะสลากกินรวบที่เรียกว่าหวยใต้ดินเนี่ยถึงแม้ว่าเงินได้จะเป็นเงินที่มาจากการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายมันถือว่าเป็นเงินได้ตามประเภท 40 วงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากรรายได้ที่ผิดกฎหมายเนี่ยเอาจริงๆก็ต้องเสียภาษีด้วยนะทั้งหมดสรุปแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราได้รับเงินรางวัลหรืออะไรมาก็ตามนะแม้ว่ามันจะเป็นการแข่งขันหรือทำอะไรก็ตามที่ผิดกฎหมายเรายังมีหน้าที่ต้องเสียภาษีคำว่าผิดกฎหมายเนี่ยมันจะทำให้เห็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะไม่ถูกเขาหักภาษีไว้ก็ได้ถ้าเราไม่ถูกเขาหักภาษีไว้ถามว่าเรายังมีหน้าที่ยื่นภาษีอยู่หรือเปล่าก็กลับมาที่คำพิพากษาเมื่อกี้เขาก็บอกว่ายังมีหน้าที่ต้องเสียภาษีอยู่ดังนั้นถ้าเทียบจากเคสของ Squid Game เมื่อกี้ที่เป็นซีรีส์ที่แสนจะโด่งดังตอนนี้เนี่ยถ้าพูดว่าเงินรางวัลที่ได้เนี่ยเขาไม่หักภาษีไว้เป็นเงินใต้ดินถามว่าคนที่ได้ต้องจ่ายภาษีหรือเปล่าเอาจริงถ้าพูดโดยหลักการของภาษียังต้องจ่ายอยู่นะเพียงแต่ว่าในข้อเท็จจริง คนที่ทำผิดกฎหมายหรือได้เงินที่ผิดกฎหมายไม่มีใครแบบจะไปจ่ายภาษีหรอกเพราะสมมติว่าถ้าไปจ่ายภาษีแล้วไปบอกเขาว่าเป็นเงินที่ผิดกฎหมายครับเป็นไงฮะก็ต้องโดนจับถูกไหมดังนั้นไม่มีใครทำครับเขาก็จะรอเงียบๆนั่งเงียบๆเก็บไว้กับตัวต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าเราพูดในหลักการกฎหมายตรวจเจอเมื่อไหร่ภาษีมาด้วยนะเพราะเงินที่ผิดกฎหมายยังไงก็ตามต้องเสียภาษีครับนี่คือสร้างเสริมประสบการณ์ภาษีในตอนที่3นะครับวันนี้เอาซีรีส์ชื่อดังอย่าง Squid Game มาเล่าสู่กันฟังนะครับในเรื่องของเงินรางวัลแล้วก็ไปถึงเรื่องอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลอตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกรางวัลรวมถึงกฎหมายภาษีในประเทศไทยเนี่ยหลายคนเนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วก็มองเห็นภาพมากขึ้นเนอะในเรื่องของการถูกรางวัลดังนั้นถ้าใครถูกรางวัลนะครับอย่าลืมวางแผนจัดการภาษีให้ถูกต้องด้วยหวังว่าเคสของ Squid Game ในตอนนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์และก็เป็นประสบการณ์ดีๆที่จะทำให้ใครหลายคนวางแผนและจัดการภาษีได้อย่างถูกต้องนะครับผมแล้วก็สำคัญมากๆนะฮะถ้าชอบนะครับอย่าลืมครับกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยครับแล้วพบกับสร้างเสริมประสบการณ์ภาษีได้ในตอนต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ